สวัสดีครับมื้อนี้พบกับผมช่องบ่าวฟรีสไตล์ก่อนนะครับ มื้อนี้มาใส่หนูก่อนพี่น้อง มาใส่หนูนี่ ไม้ครับพี่น้องนี่ เส้นทางใหม่ แต่ว่าก็ขางสาน้ำเหมือนเก่าพี่น้อง นี่สระน้ำอยู่ฝั่งบนอยู่อีกทางหนึ่งพี่น้อง อันนี้ก็เริ่มเกี่ยวข้าวกันเบิดแล้วนะพี่น้องเริ่มสิเบิดแล้ว นี่เบิดแล้วนี่พี่น้องยามเย็นนี่ มื้อนี้ ผมสิมาใส่เหยื่อ ข้าวโพดเด้อพี่น้องเหยื่อข้าวโพด นี่พี่น้องที่ใส่มึงนี่พี่น้องนี่ผมเห็นห้อย มันขุดหากินนะพี่น้อง เห็นห้อยตีนมันเอาละพี่น้องเดี๋ยวใส่เบิ้งจะขั้นนี้เด้อพี่น้องเอาละ พี่น้อง มื้อนี้นี่ครับเหยื่อข้าวโพดเด้อครับนี่ผมหั่นมาเป็นตอนเป็นตอนแล้วนี่ นี่พี่น้อง เหยื่อข้าวโพด นี่ละใส่มองนี่ละพี่น้อง ผมเห็น ห้อยตีนมันนะพี่น้อง ใส่ดัก นี่พี่เก่าพี่น้องดัก บ่วงเหล็กคือเก่า บ่วงที่เฮ็ดไว้บ่วงตะวัดนั้น บ่ทันได้ลองเลยพี่น้องรอให้มันบ่ค่อยมีทางมันนะพี่น้อง บ่วงแบบบ่วงตะวัดต้องมีทางมัน เอาละพี่น้อง มีขั้นแรกเลยพี่น้อง ใส่เบิ้งขั้นหนึ่ง เสร็จแล้วพี่น้อง ปึ๊บ นี่ครับ นี่ผมเห็นห้อยมันพี่น้อง ผมเห็นห้อยตีนมัน ผมเห็นห้อยตีนมันยางนี่ห้อยขุดหากินมัน ก็เลยลองใส่เบิ้งเอาละพี่น้อง ไปละ ขอโตใส่ก่อนพี่น้องมื้ออื่นเช้า เจอกันครับมาลุ้นคือเก่า ตอนนี้มื้อนี้เหยื่อข้าวโพดได้พี่น้องมากับเหยื่อข้าวโพดดิบ บ่วง10ขั้นหมานประมาณมื้ออื่นเช้าเจอกัน ไปครับ สวัสดียามเช้าครับพี่น้องนี่เจอกันแล้ว มายามบ่วงนะครับไป บ่ต้องบ่หลายรุ่นเลยครับ สวยแล้วพี่น้อง17 โมงแล้ว ตะเวนสิขึ้นแล้วไปครับ ยาวๆเลยพี่น้องเหยื่อข้าวโพด หมานบ่หมานไปชมครับ พี่น้องคันแรกนิ่งเลยนี่ เงียบเลยครับ ไปต่อเลยครับ สงสัยสิบ่หมานเนาะพี่น้อง โอ้นี่คันที่สองก็เงียบว่ะพี่น้องนี่ เงียบกิ๊บ ไปรุ่นคันที่สามคันที่สี่พี่น้อง เบิ้งนี่หูนี่พี่น้องนี่ ยังมาขุดนี่ม้าบ่ เออ มาหาขุดหนูกันเว้ยหมาห่านี่ เอาละพี่น้อง ไม้นี่ใส่ทิ้งไว้หาอันเด้อพี่น้องหาหลัง หาหลังหกหลัง หาหลังนี่พี่น้อง มุมมีอีก นี่พี่น้องทางมัน ผ่านมาดิ ห้องนี้อันหนึงพี่น้อง นี่ โอ้มันคือบ่กินเนาะพี่น้องนี่ยังอยู่เก่านี่ เอาละเดี๋ยวเหลือ ทางข้างซ้ายนี่ พี่น้องเหลือทางนี้อันนึง นี่ อยู่คือเก่าพี่น้องโอ้สงสัยเนี่ยข้าวโพดมันบ่มักกินบ่ บ่ทันเบิดพี่น้องเหลืออัน เหลืออยู่โพนน่ะสองอัน แล้วก็ทั้งพูนอีกสองอันไปครับพี่น้องเดี๋ยวพาเบิ่งทั้งพูนครับ นี่พี่น้องเหลือทั้งนี้อีกสองอัน จะคือบ่ นี่พี่น้องใช่นี่โอ้ย่างคือเก่านี่พี่น้อง บ่มานเลย เหลืออีกทางไหนอีกทางหนึ่งพี่น้องเหลืออีกฝั่งหนึ่ง นะเดี๋ยวฟังหนังนะอีกอันหนึ่ง นี่พี่น้องเหลือทางนี้อันหนึงแล้วก็อยู่พูน ย่างพี่น้องนี่ เอาขาไหนบ่ย่างครับ เลยประมาณ4อันพี่น้องอยู่ทั้งพูน พูนไกลเติบอยู่ ไปครับไปลุ้นกันต่อ บ่ทันเบิดเด้พี่น้อง ยังไม่หมดหวังยังไม่หมดหวัง นี่แหละพี่น้องผมมาหอดอยู่ทางนี้อีกทางหนึ่ง ทางนี้4อันน้องนี่พี่น้อง
2021 โซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
น้อง ว่านนี่มาแก่มือนี่พี่น้อง
รุ่นอายุ 8 ปี 10 ปี 12 ปี 14 ปี 16 ปีครับ สนามจังหวัดศรีสะเกษ
มาแก่มือให้นี่มี4 อันนะพี่น้อง
เป็นการพบกันของขุนพลแข้งรุ่นจิ๋วทั้งหมด 40 ทีม 600 กว่าชีวิตมาทั่วประเทศครับ
โอ้พี่น้องติดอยู่
แข่งขันวันเสาร์วันอาทิตย์นี้เด้อครับ เสาร์และอาทิตย์นี้เริ่ม 3 โมงเช้าครับที่สนามฟุตบอล
หนูทองขาวพี่น้อง
อบต.สุขสวัสดิ์อำเภอไพรบึงครับ ผู้ใดอยากเบิ่งลูกเบิ่งหลาน นะครับ
หนูทองขาว
พาลูกพาหลานไปเบิ่ง ลูกหลานอยากเป็นนักกีฬาก็เอาไปครับ ที่สนามฟุตบอลของอบต.สุขสวัสดิ์ไพรบึงเป็นสนามฟุตบอลของมาตรฐาน
นี่ครับพี่น้อง หนูทองขาว
แต่นายกปอบ
โอเคครับเดี๋ยวผมเก็บก่อนครับ
ภูริอภิรักษ์วรการเนี่ยคนจัดไว้ให้เอาไปเบิ่งกัน
นี่พี่น้องอยู่ทางข้างนี่อีกพี่น้อง อีกมัน3หลัง ใส่นอวะโอ้นี่ นี่พี่น้องอยู่คือเขา เฮ้ยเสียงหยังปึ๊บพับปึ๊บพับ เอาพี่น้อง เฮ้ยมันติดได้ไหนวะ เฮ้ยพี่น้อง ติดนกนี่ได้ไหนพี่น้องโอ้เดี๋ยวผมเดี๋ยวเอาไอ้เบิ้งนะพี่น้องนี่ติดนก นี่พี่น้องเท่ดีว่ะ นี่ นี่พี่น้อง ที่ขาน้อยเดียวนี่พี่น้องนี่อู้ เท่ดีว่ะฮะมึงเอ้ย พี่น้องมันติดได้ยังไงนี่นกยังนี่พี่น้อง นกกวักพี่น้องนกกวักคือนกกวัก นกกวักนะพี่น้องมันชัดสงวนไหมพี่น้องคอมเมนต์มาบอกผมได้เด้อนี่พี่น้องนี่นกยังนี่ คอมเมนต์บอกกันได้เด้อครับนี่เฮ้ยมันติดได้ยังไงวะ เท่ดีวะพี่น้อง นี่ เท่ดีวะพี่น้อง เอาละพี่น้องผมเก็บก่อนนะครับพี่น้องนี่เบิดแล้วบ่วงผม ได้หนูตัวนึงแล้วก็ได้นกนี่ตัวนึงพี่น้องเท่ดี เอานี่พี่น้องนี่มันติดได้ยังไงนี่ ผมก็ไม่เคยเห็นคือกันหรือว่ามันยาง มาติดวะ โอ้ เท่ดีพี่น้องเอาละพี่น้อง ผมปวดมันก่อน เอาละพี่น้อง ได้ หนูตัวหนึ่งพี่น้องแล้วก็ได้นกตัวหนึ่งตีได้ยังไงเนาะพี่น้อง เอาละก่อนสินี้จากคลิปผมก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ให้คลิปทีมงานบ่าวฟรีสไตล์นำนะครับ ขอบคุณครับ